เปิดใจกับ
ฮะเสร็จแล้วเหรอครับ
ยา
หยอกหยอก
แต่เราก็มาหาเลย
อารมณ์ดีนะวันนี้อารมณ์ดี
เปล่า <laughs> เหนื่อย <laughs> ต้องปั่นตัวเองแล้ว
เอาเหรออุ้ยโดเอาเลยเนาะอ่ะพี่ต่อ
บูทบูทเอเนจี
ครับ
อ่ะงานวันนี้เซ็นทรัลชิดลม
ใช่ครับ
Lux Night Out เราต้องมาตอนดึกๆแล้ว luxury เหรอคะ
ไม่คือผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งหนึ่ง Exclusive Party Fashion ครับ
อ่า
แล้วก็เหมือนเปิดโซนใหม่ด้วย แล้วก็เป็นแบบว่าครบรอบ Lux Night Out หนึ่งปี เอ้ย ครบรอบหนึ่งปีของ Lux Gallery ครับ
อ๋อ
ใช่ก็คือเป็นโซนชั้นหนึ่งครับ
อ่า
เป็นเป็นอีกหนึ่งโซนที่ ที่เมื่อกี้มีโอกาสได้ไลฟ์คู่กับพี่พลอยหอวังสนุกมาก
อ๋อ
พวกผมอาจจะดูเละหน่อยแต่ว่า <laughs> พวกผมตั้งใจกันอยู่นะแต่ก็แบบผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งที่ที่มันดูเป็นแลนด์มาร์คสำหรับการสายแฟชั่นต้องชอบแน่ๆครับ
ค่ะอ่ะ ค่ะ
แบรนด์ครบของดีเยอะ แล้วก็ แบรนด์ที่ไม่คิดว่าจะเจอก็น่าจะมีที่ชั้นนี้เลย
อ๋ออ่ะความแฟร์แบบสไตล์ต่อแบบไหนแบบไหนคะ
ผมว่าส่วนใหญ่จะเป็นผมไม่ได้อิงจากแบรนด์เป็นหลัก แต่ผมรู้สึกว่าของทุกชิ้น มัน มันมันเราสามารถรู้รู้ได้ด้วยตัวเองว่ามันเหมาะกับเราไหม คือหมายถึงว่าผมอาจจะไม่ใช่คนสายโถมอะครับ
อ๋อเป็น
แต่เป็นเป็นสายที่แบบว่าชอบเอาหลาย item หลาย ๆ อย่างมาแบบ mix and match ให้มันเป็นสไตล์ตัวเองแบบ คือหมายถึงว่าเห็นแบบนี้อาจจะไม่ได้ใส่แบบนี้ขนาดนั้น
แบบว่ามันมีคำฮิตคำว่า quiet luxury แบบนั้นป่ะคะ
เงียบๆไปหรอครับ
ใช่ค่ะ quiet luxury
ล้อเล่นครับ ก็ผมว่า quiet ไม่ quiet มันไม่สำคัญเท่ากับว่าคุณสบายใจหรือเปล่า
อ่า
ตัวสุดท้ายถ้าคุณ quiet แล้วสบายใจ ทำเลยครับ
เลย ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า quiet มันดูอาจจะฮิตอยู่ในช่วงนี้ แต่ถ้าคุณทำแล้วไม่สบายใจคุณก็ตะโกนกันได้ครับ ไม่มันมันไม่ต้อง quiet ตามคนอื่นหรอกเพราะสุดท้ายแล้ว ตามกันไปสุดท้ายคุณจะไม่เหลือตัวเองนะ
เออเป็นสายแฟร์แบบเราเนาะ
แต่คุณผมผมรู้สึกว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกแบบ
ค่ะ
แต่งไปเถอะ ขอแค่มันถูกกาลเทศะนิดนึงก็โอเคแล้ว
ค่ะอ่ะเชิญชวนมางานหน่อยค่ะ
ครับ ครับผมก็เหมือนกับว่าโปรโมชั่นพิเศษถ้าที่ฟังมาก็คือจะมี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้นะครับผมของงาน Lux Night Out สองพันยี่สิบห้า นี้ที่ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลชิดลมที่ Lux Gallery นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแล้วกันที่ผมว่าเซ็นทรัลจะพยายามบอกคอนเซปต์ตัวเองมาตลอดว่าตัวเองอยากเป็น Store of Bangkok ซึ่งผมรู้สึกว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่ ตอบคอนเซปต์นั้นมากๆ ถ้าไม่เชื่อลองมาดูครับ
อ่าอ่ะถามช่วงสงกรานต์ไปญี่ปุ่นมา
ครับ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยไปกับครอบครัวเนาะ
ก็ ถือว่าเป็นการเที่ยวกับครอบครัวจริงๆในรอบเกือบเจ็ดปีครับ
ในรอบ โอ้โห
ที่ที่เอาตัวเองไปกับป้าแม่ตัวเอง คือที่ผ่านมาจะเป็นการแบบ support ฝากพี่ชาย ไม่ว่าจะเป็นคนโตหรือคนกลางฝากฝากให้เขาพาไปเที่ยว พาไปดูแล แต่ว่าเหมือนปีนี้ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะลุยงานใหญ่ของผม ผมก็เลย อยากจะแบบไปใช้เวลากับที่บ้านผม สักครั้งหนึ่ง
เป็นไงคะสนุกไหมคะไปเที่ยวกับ
เป็นไงบ้าง
ได้ใช้เวลาน้อยมากครับ
ครอบครัว ทำไมอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ไม่แบบว่าผมกลับก่อน กลับมาทำงานที่นี่ก่อน แล้วก็ เอ่อป้าแม่ผมก็มีพี่ชายครอบครัวพี่ชายดูแลต่ออีกประมาณสองสามวันครับ
อ๋อ
อย่างช่วงเวลาสั้นๆเราต้องทำยังไงให้มันมีคุณภาพคะพี่ต่อ
quality time
เอาจริงป่ะ ผมนอนกับป้าแม่
อ๋อเหรอยังไงนะไม่
หรอ
นอนด้วยกันเลย
ได้นอนนาน
นอนเลย
อายนิดหน่อยแต่ก็ครับผมนอนกับ
นอนตรงกลางอ่ะ
ไม่ใช่ จะไปทำอย่างนั้นได้ไหมแต่ว่าผมนอนกับพ่อแม่ครับ
โอ้ย
อ๋อแล้วเรา
เป็นยังไงตอนความรู้สึกที่เรานอนรู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งไหมมันรู้สึกแบบ
ไม่ได้นอนกับปามานาน
ไม่เลยครับ
อ๋อ
คืออาจจะเราโตขึ้นมาเยอะแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า
เออ
ไม่ได้ทำในเวลาปกติแน่
แล้วคุณพ่อคุณแม่คิดว่าเรายังเป็นเด็กน้อยของเขาอยู่เสมอไหมคะแบบสายตาที่เขาส่งมาอะไรอย่างเงี้ย
ๆแค่ในความรู้สึกครับผมว่าสายตาอาจจะไม่รู้สึก
อ๋อ
ไม่เราเราบอกเขาเลยเหรอว่าเขาแบบมาด้วยนอนด้วยกันอะไรขอไปนอนอย่างเงี้ยเหรอ
คือ คือผมมาติดงานเยอะ
เออ
แล้วจังหวะที่ผมบอกเขาว่าเอ้ยผมอยากมาด้วย มันก็มีจุดที่ตอนแรกมันก็มีพูดขึ้นมาว่าที่พักดูเป็นอุปสรรค
เออ
จอง
ผมก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่เขาเลยโพ่งเลยเลยว่าก็นอนด้วยดิขอนอนด้วย
เขาถาม
แล้วทุกอย่างมันก็เป็นอย่างที่เกิดขึ้นครับ ก็เลยได้นอนกับพ่อแม่ตัวเอง
อย่างการที่ได้นอนด้วยกันนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมีการพูดคุยกันในระหว่างคืนนั้นเลยอะไรเงี้ยเราได้มีการพูดคุยอะไรไหมคะหรือว่าแค่นอนหลับก็นอนหลับกันเดียว
ไม่เลยครับป้าแม่ผมเหนื่อยกับการเดินทาง
โอ้โห
อ๋อ
ป้าแม่ผมแบตหมดแล้วปล่อยผมไปแช่ออนเซ็นคนเดียว
อ๋อ
ใช่
ค่ะแล้วเราสายเปย์ไหมคะแบบไหนๆไปที่บ้าน
เออ
ผมไม่ใช่สายเปย์แต่ถ้าเป็นครอบครัวผมไม่ถอยเหมือนกัน
นี่
เออยังไงบ้างครับ
ทำทริปไหมคะ
ทิปมาเลย
คือส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่ามัน คุณค่าของคนเรามันไม่ใช่เรื่องว่ามันจะแพงหรือไม่เสมอไปผมว่ามันเป็นเรื่องว่า เราทำให้คนของเราพอใจได้แค่ไหนมากกว่าครับ
ความพอใจเราสัมผัสได้ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
เดาเองล้วนๆครับสัมผัสไม่ได้ครับ
สัมผัสไม่ได้อ๋อ
อย่างเขามีพูดอะไร
สัมผัสได้พูดเล่นพูดเล่นสัมผัสได้ครับ
เออฮะ เขามีพูดอะไรกลับมาไหมว่าอุ้ยขอบคุณนะที่มาด้วยกันอะไรแบบ
เหมือน เหมือนได้คุยกันมากกว่าว่าผมรู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่เราตัดสินใจ
อืม
มารอบนี้เพราะว่า เอ่อร่างกายของป้าแม่ผมอ่ะก็ไม่ได้สะดวกเท่าเดิม
โอ้
คือผมรู้สึกว่าถ้าผมช้ากว่านี้ไปอีกสักแบบ ไม่กี่ปีอ่ะ อาจจะมีหลายที่ที่เราไปกับเขาไม่ได้
ไม่ได้
เหมือนอย่างเช่นแบบ ไปวัดที่มันมีบันไดเป็นร้อยขั้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออผมรู้สึกว่า ป้าขึ้นไปอ่ะอาจจะยังไหวแต่กลับห้องเนี่ยมีปัญหาแล้วแน่นอนว่ามันปวดมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
น้องต่ออย่าว่างูงี้เนาะออนเซ็นออนใจมันไม่มีภาพมาบ้าง
ไม่ได้
เขาไม่ให้เอา
ใช่อ๋อ
เขาไม่ให้เอาเข้าไปนี่มันให้แยก
แล้วถ้าสมมติเอาเข้าไปได้ก็จะ
อ๋อ
แต่ผมก็ ถือว่า ไปในฐานะประเทศไทยอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่หมายถึงว่า
โอ้เป็นตัวแทนประเทศไทยเหรอเป็นตัวแทน
ประเทศไทย
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ประเทศไทยเหรอ
หมายถึงว่า
เจอเพื่อนร่วมเอเชีย
โอ้
อ๋อ
มันเป็นแบบ โอเพนเออเขาเรียกว่าไง
เออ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 
มีผู้เข้าแข่งขันเยอะใช่ไหมคะ
กลางแจ้ง
ผมก็ไม่รู้ทำไมอยู่มันเข้ามาเรื่อยๆ ครับกดดันนิดหน่อยแต่ก็โอเค
แล้วแล้วออนออนออนเซ็นที่นู่นมันเป็นไงบ้างคะมันมัน
มันมันมันโอเคเพราะอากาศมันเย็นครับ
อ่า
อ่า
ค่ะจินตนาจินตนาการเลย
เห็นบอก
อันนี้ต้องการคำตอบแบบไหนครับ
หรือว่าจะถ่ายรูปแบบชุดนักอะไรก่อน
เออ
ตอนแรกผมคิดแต่ผมแอบรู้สึกผมไม่แน่ใจผมก็เลยไม่กล้าเอาอะไรพวกนี้เข้าไปมันมันมันดูซีเรียส
อ่า อ่าอ่า
ที่นู่นแล้วก็รู้สึกว่า ขนาดคนอื่นมาประเทศเราเรายังอยากให้เขาเคารพ
เนาะ
อ่
เลยก็เลย
ใช่
า
อ่ะก็อย่าเลย
ค่ะติดใจจะมีไปท
นี่ก่อน
แต่มีนี่ไงแทนที่จะถ่ายรูปออนเซ็นผมถ่ายรูปคุยกับหงมา
ริปหน้า อ่า
อ่าเห็นเห็น
ใช่ล่าสุดคุยกับนกแล้ว
คุยคุยอะไรคะคุยอะไรกัน
เอาจริงมันเขาจะจิกมือผมแหละ <laughs> ไม่มีอะไรไปแย่ไปแย่
อ๋อ
เห็นว่าจะติดติดใจไปอีกทริปไหมคะหรือว่า
มีแผนไหมคะ
อืม
ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วครับหมดแล้ว
ที่
เห็นบอกว่ามีโปรเจกต์ใหญ่
ปีนี้
ที่บอกว่ากลับมาลุยเออลุยงานนี้ยังไงบ้าง
คืออะไร
ก็โปรเจกต์ใหม่ที่เคยบอกครับคือตอนนี้ก็เริ่ม kick off ตอนนี้ผมเข้าโหมดเวิร์กช็อปจริงจังแล้ว กำลังเตรียมตัวแล้วก็คิดว่า ภายในแถวแถวเดือนสองเดือนเนี้ยเราน่าจะ มีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นชัดเจนกว่านี้ในแง่ตัวนักแสดงด้วยแล้วก็โปรเจกต์มันน่าจะเริ่มถ่ายจริงครับ
เรียกว่ากายภาพของเราใช่ไหมคะจะมีการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไร
ใช่จริงๆตอนนี้กายภาพตัวเองก็ก็ ค่อนข้างพร้อมแล้ว ใช่ครับที่จะถ่าย
แต่ว่าน้องต่อผ่านงานมาเยอะมากอันนี้มันเซอร์ไพรส์อีก อันนี้เซอร์ไพรส์กว่าเดิมเลย
ถ้าเราพูดว่าไม่เซอร์ไพรส์ใครจะดูครับ
เออ
มันต้องเซอร์ไพรส์ครับพี่
โอเคเดี๋ยวรอดู
ไม่แต่ผมเซอร์ไพรส์จริง
โอ้
เซอร์ไพรส์จริงๆครับ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวรอติดตาม
ทีนี้พอที่ที่บอกว่าที่กายภาพร่างเป็นร่างทองแบบว่าต้องมีซิกแพคหรือว่าต้องผอมลงหรือต้องไง ในบทบาทนั้นนะ
บอกได้ไหมคะ
มันไม่ใช่ลุคที่ทุกคนเห็นอยู่เร็วๆเนี่ย
อ๋อ
ครับ
จะจะเรียกว่า จะอ้วนตุ๊บเหมือนหนู
ใช่ผมว่าจะ
อุ๊ย
อ่า
ล้อเล่นทั้งหมด
หรือว่ามีหนวดมีเขา
รอดูรอดูยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
แต่มันอาจจะเริ่มบอกได้แล้วว่าอาจจะเป็นแบบ feel ภาพยนตร์
อ่า
ภาพยนตร์ด้วย
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามเนาะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่มีนะพี่ต่อถ่ายรูปก่อนนิดนึง
ถ่ายภาพนิ่งก่อนครับอินเสิร์ตนิดหนึ่ง
อ๋อ
ะ หนูไลฟ์เหนื่อยเหรอลูก สู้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 
ไอ้หยา
อ่ะต่อต่อเขาก็พี่แก้วไปลูกหนึ่งสอง
ใจพี่ไหม อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
ไม่มีพี่พลอยแย่เลยอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ